ใครมา Rome ต้องมาร้านนี้ เป็นหนึ่งในเพสโต้ที่อร่อยที่สุดในชีวิต อืมแป้งมันดูบางมากเลยดูดิ ชีสมาอีกแล้วโอ้โหเส้นเขาทำมาดีมาก ที่เนี่ยมี Tiramisu กว่า หนึ่งร้อย แบบคือเยอะมาก ๆ เลย อืมกินอันเนี้ยถือว่าถึงอิตาลีเลยทุกคน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ttb all free พากินรอบโลกนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อิตาลีนะครับ อยู่ที่เมือง Rome นะฮะ เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์จริง ๆ แค่ฉากก็มีความยิ่งใหญ่ความโรมันแล้วอ่ะ นึกถึงอาหารอิตาลีเนี่ย ทุกคนก็น่าจะนึกถึงแบบพิซซ่า พาสต้า เจลาโต้ กาแฟ Tiramisu ใช่ไหมพวกนี้ก็จะเป็นอาหารอิตาลีนะครับ เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนชอบกินพาสต้า ชอบกินพิซซ่ามาก ๆ ถึงแม้ว่ามันจะแคลเยอะอ้วนก็ตาม แต่ไม่เป็นไร มาตะลุยกินเมืองนอกทีเนาะเราก็อย่าไปสนใจเรื่องแคลอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนไปตะลุยกิน Street Food ที่ Rome ก็จะมี Street Food ด้วย แล้วก็มีร้านอาหารด้วย มีร้านที่แบบว่าต้องจองล่วงหน้า แล้วก็มีร้านที่เหมือนคน local เขาแนะนำมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ mix and match กัน จะบอกว่าช่วงเนี้ย อิตาลีอ่ะอากาศดีมาก โดยเฉพาะ Rome อ่ะไม่หนาวไป ไม่ร้อนเกินไป ตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด องศา ก็ใส่แค่เนี่ยเสื้อสเวตเตอร์ตัวเดียวก็คือจบเลย แล้วก็คือตอนนี้หิวมากใช่ปะแต่ก็แบบอยากจะพูดความรู้สึกณตอนนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วคลิปนี้นัทเพิ่ง landing จากสนามบินแล้วก็มาเช็คอินแล้วก็จะไปกินเลยใช่ปะก็จะเป็นแบบ feel impress กับเมืองเมืองนี้อยู่นะครับแล้วก็ได้ทำคลิปเที่ยวเมือง Rome เอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ พูดถึงเมือง Rome เนี่ยมันมีความสวยในตัวเองอะตึกมันมีความแบบเก่าแก่ มีความหินสวยมากก็คือเดินดูรอบเมืองได้เลย โอเคเดี๋ยว จะรีบเดินไปร้านแรกก่อนเพราะว่าตอนนี้หิวมากเป็นร้านขนมปังซาลามี่นะครับกินรองท้องก่อนเพราะว่าร้านต่อไปอ่ะจะเป็นพิซซ่าไม่อยากจะกินอะไรหนักมากๆคืออิตาลีอ่ะจริงๆแล้วเป็นประเทศแห่งศิลปะนะทุกคนเวลาเราเดินไปก็เจอแบบคนเล่นดนตรีเจอแบบ art art ร้านแรกนะครับมีชื่อว่า Pane and Salame ที่นั่งมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor แต่ว่าเราเลือก outdoor เพราะว่าเราจะได้แบบ vibe ของของเมืองอะไรอย่างเงี้ยแบบนั่งดูคนนั่งชื่นชมบรรยากาศอะไรอย่างงี้ คือตามชื่อร้านเลย Pane แล้วก็ Salame Pane เนี่ยก็คือขนมปัง Salami ก็คือคล้ายๆแฮมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นเมนูโดยรวมของร้านเขานะครับเขาจะแบบแบ่งเป็นแซนด์วิชแบ่งเป็นสลัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คือดังแซนด์วิชเมนูที่สั่งก็คือสั่งตาม Google Map นะครับ คิดไม่ออกมันแบบน่ากินดีอ่ะ Hello. ได้มาแล้วทุกคน Pane and Salami น่ากินมากเลยดูดิ ขนมปังมันแบบดูกรอบแล้วดูไส้ข้างใน โอ้โห Salami คือแบบฉ่ำมากเลยอ่ะ คืออันเนี้ยขนมปัง Salami แล้วก็ชีส แล้วก็มะเขือเทศ อืมอร่อยมาก ขนมปังกรอบไส้ฉ่ำอืม combination ที่ดีมากเลยอะคือแบบขนมปังเขาอร่อยมากเลยนะจำได้เลยเวลากินเมนูสไตล์แบบเนี้ยในไทยใช่ปะก็จะเจอแบบขนมปังเหนียวๆแล้วก็ไม่มีรสชาติแต่อันเนี้ยมีฟังเสียงดีนะอีกรอบหนึ่งนะอืมอืมอืมโหอร่อยมากเลยอะขนมปังกรอบไส้ฉ่ำชีสดีทุกอย่างดีวัตถุดิบดีมากกินอันเนี้ยถือว่าถึงอิตาลีเลยทุกคนขนมปังกรอบมะเขือเทศอร่อยชีสอร่อยเทอร์กี้ดีทุกอย่างดีงามมาตามได้ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ไวน์สักแก้วหนึ่งมากินคู่กันแบบตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอร่อยตอนนี้มีพลังกลับมาแล้วเพราะตอนแรกแบบหิวโซมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านต่อไปเป็นร้านพิซซ่านะครับจ่ายเงินเรียบร้อยด้วย ttb all free สิบแปดจุดห้า ยูโรนะครับก็ตีเป็นเงินไทยนะฮะเจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาทเพราะว่าเมื่อกี้เรารูดยูโรเสร็จปุ๊บมันก็ตีเป็นเงินไทยให้เลยรถมารถมาคือจะบอกว่าอิตาลีอ่ะซอกซอยมันเยอะใช่ป่ะรถอ่ะมันเข้าได้แต่ว่าเขาไม่บีบแตรเรานะไม่ได้ยินเสียงแตรเลยอันนี้คือรู้สึกประทับใจ feel แบบเฮ้ยเออดีอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาให้ความสำคัญกับคนมากๆเลยอะ feel แบบเออถ้าเกิดว่าไปในแหล่งท่องเที่ยวใช่ป่ะรถก็จะค่อยๆขับให้คนเดินก่อนไม่เร่งรีบไม่บีบแตรแต่ถ้าเป็นอินเดียแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ก็ดังจริงนะถ้าอินเดียแล้วก็แต๊ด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 อะไรอย่างงี้อ่ะเมื่อกี้มาถึงว่าอันนี้ให้ดูบิลก่อนก็คือว่าเมื่อกี้สิบแปดจุดห้าใช่ป่ะตอนแรกอะงงว่าเอออันนี้คืออะไร Servizio Tavolo แต่กี้เปิดแปลดูใช่ป่ะก็เป็นเหมือนกับว่าค่า service ในการเปิดโต๊ะต่อคนคนละหนึ่งยูโรแล้วก็มีแซนด์วิชสิบสองยูโรแล้วก็โรเซ่ สี่จุดห้า นะครับถือว่าก็โอเคนะแบบราคาไม่ได้ถูกมากแต่ว่ารสชาติอร่อยมากวัตถุดิบดีมากๆเลยทุกคนก็เป็นหนึ่งร้านที่แนะนำนะครับก็เราจะไปร้านที่สองกันพิซซ่า ร้านที่สองนะครับมีชื่อร้านว่า Emma Pizza ข้างหลังนี้ก็มีความแบบ local local นะครับ นั่งกินแบบในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนเยอะมากเลย ไปเจอมาใน TikTok แล้วหลาย ๆ คนก็บอกว่าเฮ้ยอร่อยแบบว่าเอ่อร้าน local แล้วก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มก็เป็นร้านที่แบบแนะนำจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่มากินร้านนี้แนะนำว่าต้องจองมาก่อนเท่านั้นก็ก็อีเมลหาเขาเดี๋ยวแปะขึ้นอีเมลไว้ให้ตรงนี้ บอกว่าเออจะมากินวันไหนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบอกว่านัดอะนั่งได้ถึงแค่สองทุ่มเท่านั้นแล้วต้องออกแล้วเพราะว่าบอกว่าวันนี้ fully book จริง ๆ แล้วก็ร้านเขาเนี่ยเปิดหกโมงครึ่งก็กะเวลาดีๆ ทุกคนรู้ไหมครับว่าพิซซ่าเนี่ยกำเนิดขึ้นครั้งแรกราวๆศตวรรษที่ สิบหก ที่เมืองนาโปลี หรือว่าเมืองทางตอนใต้ของอิตาลี แล้วหน้าตาของพิซซ่าในยุคนั้นเนี่ยต่างจากตอนนี้โดยสิ้นเชิงเลยทุกคน ในยุคนั้นนะครับพิซซ่าเป็นแค่ขนมปังแบนๆโรยเกลือกระเทียมแล้วก็มันหมู ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่าย และพิซซ่าเนี่ยก็เป็นอาหารของชนชั้นแรงงานหรือว่าคนยากจน และนี่ก็คือหน้าตาของพิซซ่าร้านแรกในอิตาลีอยู่ที่เมืองนาโปลีมีชื่อว่า Antica Pizzeria Port Alba นะครับ ในยุคปัจจุบันพิซซ่าในอิตาลีเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่เป็นกันเองมากๆ คนอิตาลีเนี่ยมักจะนัดเจอกันที่ร้านพิซซ่านะครับ แล้วการกินพิซซ่าแบบ original ดั้งเดิมของเขาเลยเนี่ยก็คือต้องกินด้วยมือ แล้วก็กินพิซซ่าตอนร้อนๆ รวมถึงไม่ใส่ซอสใดๆนะฮะ อย่างการใส่ซอสมะเขือเทศเนี่ยคนอิตาลีถือว่าเป็นเรื่องที่บาปมากเลยทุกคน แล้วหนึ่งในพิซซ่าที่เป็นที่นิยมมากๆเลยในอิตาลีก็คือมาการิต้านะครับ ซึ่งเป็นพิซซ่าที่มีหน้า สาม สีของธงชาติอิตาลีอยู่ได้แก่สีขาวเขียวแล้วก็แดง สีขาวเนี่ยมาจากชีส สีแดงก็มาจากมะเขือเทศ แล้วก็สีเขียวเนี่ยมาจากใบโหระพานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยคุ้นชินหรือกินบ่อยๆเนี่ยก็คือฮาวายเอียน แต่หน้าฮาวายเอียนเนี่ยไม่ได้มาจากอิตาลีรู้ไหมทุกคน หน้าฮาวายเอียนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดมาจากประเทศแคนาดา แล้วเวลาคนอิตาลีเห็นหน้าพิซซ่าฮาวายเอียนนะเขาจะแบบโกรธมาก แบบ you เอาสับปะรดเนี่ยมาใส่พิซซ่าได้ยังไง เป็นเรื่องที่ผิดมากบาปมากนะครับ อืมมาแล้ว เป็นพิซซ่าหน้า Parma ham น่ากินมากกลิ่นหอมมาก โอ้โหแค่แบบจับแป้งรู้สึกถึงความแบบความบางเบาของมันแล้วอะแป้งมันดูบางมากเลยดูดิ อืมค่อนข้างเค็มนะ ยังไม่ประทับใจ <laughs> หน้าตามันดูดีแต่เค็มไปหน่อยแต่แป้งอร่อย ถ้าเกิดใครอยากมาลองทานอ่ะ ลองสั่งหน้าอื่นให้ด้วยนะ แบบไม่มี Parma ham อาจจะแบบไม่ไม่เค็มก็ได้ เพราะว่า texture โดยรวมของเขาอ่ะ แป้งดีทุกอย่างดี จริงๆแล้วที่เนี่ยเขาก็มีหน้าอื่นๆเยอะเลยนะ พวกชีส พวกแบบมาการิต้า พวกอะไรอย่างเงี้ย กินไปกินมาเริ่มชิน หรือตอนแรกเราไปโดนเกลือ อืมอร่อยแล้ว หรือแบบตอนแรกลิ้นเรายังไม่ชินอ๋อ ฮีเตอร์ใครที่ชอบ Parma ham เนี่ยต้องมาลองสักครั้ง ความอร่อยของพิซซ่าให้เนี่ยมันแบบเน้นวัตถุดิบเลยอะแบบแป้งไม่ต้องใส่อะไรเยอะมะเขือเทศแบบเบาๆ ไม่ต้องแบบมีอะไรมาปรุงแต่งเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนกับได้ feel ของ ingredient จริงๆ แบบกินแล้วรู้สึกถึงแป้งถึง Parma ham อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความ original ของพิซซ่า ต่อไปคาโบนาร่านะครับ กลิ่นหอมชื่นใจจริงๆเลย กลิ่นชีสได้กลิ่นของความอร่อย คือแค่หน้าตาก็แบบสามผ่านแล้วอะเส้นดู al dente แบบความกรุบกำลังดี แล้วก็ไอตัวเบคอนก็แบบ real bacon จริงๆอะโอ้โหเส้นเขาทำมาดีมาก เป็นเส้นที่ถูกต้องอะมีความกรุบนอกแล้วก็นุ่มใน อือหือเบคอนอร่อยมาก มันแบบกรอบ รสชาติดีอ่ะ เหมือนมันไม่ใช่เบคอนที่เรากินทั่วไปอ่ะ อันนี้มันกรอบ มันเค็ม มันอร่อย อร่อยอ่ะ แล้วคาโบนาร่าเนี่ยเป็นแบบสไตล์ดั้งเดิมก็คือไม่มีครีม ไม่มีนม รสชาติแบบ thick ๆเข้มข้น คือกินเข้าไปครั้งแรกอ่ะเราจะยังไม่ชินกับรสชาติเขานะ ทุกอย่างมันจะแบบดูเค็มอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรากินไปเรื่อยๆก็แบบอืมอร่อย กินเสร็จก็คือ จุกเลี่ยน เราต้องอยู่กับอาหารอิตาลีแบบนี้ไปอีกสิบวัน สู้เขาสู้ๆนะอภิวิทย์หลังจากกินพิซซ่า กินของคาวมาอิ่มๆ เราก็ต้องล้างปากด้วยไอศครีมเจลาโต้นะครับ ชื่อร้านว่า Venchi แล้วร้านเนี้ยนัทชอบมากๆ เคยกินตั้งแต่ตอนแบบเด็กๆ และที่ลอนดอนอร่อยมากๆเลย ใครที่แบบเจอแวะได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เนี่ยแต่ในร้านก็มีแถวนะเนี่ย โอ้ข้างหลังมันแบบน้ำตก feel ให้เหมือนช็อกโกแลตตกอ่ะ Hi เจลาโต้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวอิตาลีมากๆเลยทุกคน หลายคนอาจจะสับสนระหว่างเจลาโต้แล้วก็ไอศครีมมันไม่เหมือนกันนะครับ คือเจลาโต้เนี่ยจะต่างกับไอศครีมตรงที่ว่าเจลาโต้จะมีสัดส่วนของนมต่อครีมที่มากกว่า และจะไม่ใช้ไข่แดงเป็นส่วนผสมเลย แต่ไอศครีมเนี่ยจะมีครีมมากกว่านม และมีไข่แดงเป็นส่วนผสมหลัก และพื้นฐานเจลาโต้แบบ original ดั้งเดิมจริงๆแล้วเนี่ยมาจากนมสดแท้ๆที่ตีให้เข้ากันจนได้ความเหนียวแบบไม่พึ่งสารเคมีใดๆนะฮะขนาดแป้งและไข่แดงเนี่ยยังไม่ใส่เลยทำให้เจลาโต้ในสมัยก่อนนะครับมีไขมันต่ำแล้วก็เป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพ แต่เมื่อเวลาผ่านไปยุคสมัยเปลี่ยนไป เริ่มมีการดัดแปลงให้เกิดรสชาติต่างๆ มากขึ้น รวมถึงการใส่ท็อปปิ้งเพิ่มครีมเพิ่มผลไม้ต่างๆ เพื่อให้รสชาติมีความอร่อยขึ้นนัวขึ้น ก็จะกลายเป็นขนมหวานที่เรากินอยู่ทุกวันนี้นะครับและทุกคนรู้ไหมว่าสถิติจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยชาวอิตาลีเนี่ยกินเจลาโต้เฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด กิโลกรัมต่อปีนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยทุกคน จัดมา สอง แท่งจุกๆนะครับ แท่งหนึ่งรูดด้วย ttb all free แล้วก็แท่งหนึ่งรูดด้วยบัตรเครดิตอื่นๆนะครับ ttb all free เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท ส่วนบัตรเครดิตอื่นๆอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาท ก็ต่างกัน เจ็ด บาทนะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยสาเหตุที่ราคาถูกกว่าเนี่ย เนื่องจากว่าบัตรใบนี้ไม่มีค่ารูด เอฟ เอ็กซ์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาดีนะครับ แล้วก็ rate เนี่ยถูกมากทุกคน rate เนี่ยก็คือใกล้เคียงกับร้านแลกเงินเลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครมาต่างประเทศอย่าลืมเปิดบัตรมานะครับ สามารถเปิดได้ที่แอป ที ที บี Touch หรือว่าหน้าสาขาก็ได้ แต่ตอนนี้ด้วยความที่เป็นเจลาโต้ละลายไวมาก แล้วขอแบบว่าเลียก่อนเลยนะ อืมอร่อยมาก พิสตาชิโอคือหอมมากทุกคน อืมหอมมากเลยอ่ะ แต่ตอนนี้คือมันละลายไม่ไหวแล้วอ่ะ ทีแรกว่าจะซื้อมาคนละแท่งใช่ปะทีนี้กินไปแล้วสองแท่ง พิสตาชิโอ หอมรสพานาต้าก็ดี แต่ว่าถูกใจพิสตาชิโอมากแบบหอมถั่ว ไอติมเนื้อมันแบบเข้มข้นอ่ะ รู้สึกได้เลยถึงความ full fat ของนมอ่ะ อร่อยมาก จะบอกว่าเวลาเราไปไต้หวันไปฮ่องกงใช่ไหมหรือประเทศไทยเนี่ยก็จะเห็นคนถือชานมไข่มุก ถือน้ำดื่มถือกินตลอดเวลา แต่ว่าที่นี่ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยวินาทีที่เข้ามาถึง Rome ตรงเนี้ยทุกคนถือเจลาโต้แล้วเขาก็กินกันแบบละลายแบบเนี้ยจริงๆนะแบบเนี้ยนะกินแบบเขาเลยเขาจะกินแบบเนี้ย อืมแบบ รู้สึกไวเขาก็แบบค่อยถือแบบละลายอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีนี่ก็เหมือนกันด้วยความที่ส่วนผสมมันอ่ะมันนมมันเยอะใช่ไหมจุดหลอมเหลวมันก็แบบเรียกว่าจุดหลอมเหลวต่ำหรือสูงวะจุดหลอมเหลวมันก็ทำให้มันละลายไวเออมันก็เป็นอย่างงี้ อืมช็อกโกแลตก็อร่อยชอบที่มันเป็น hazelnut อ่ะแล้วก็ที่มันมีแบบถั่วกรุบๆอ่ะกับพิสตาชิโออร่อยมาก คืนนี้ก็ good night นะครับทุกคน ciao แค่อยู่อิตาเลียนวันที่สองก็อยากกินอาหารไทยแล้ว อยากกินกะเพราอยากกินผัดไทย อยากกินแกงเขียวหวานอยากกินอาหารเผ็ดๆ วันนี้กำลังไปกินร้านพาสต้าเป็นหนึ่งในร้านที่ดังมากๆเลยที่นี่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเดินทางใน Rome แล้วแบบง่ายๆหน่อย ก็เรียก Uber นะ Uber เขาไปทุกที่เลย แล้วก็แล้วจะบอกว่าคนขับรถที่นี่หรือคนที่นี่สุภาพมากๆ เขาไม่บีบแตรเลย คนเดินเขาไม่บีบแตรเขาแบบรอให้คนเดินให้เสร็จแล้วก็ค่อยๆขับอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ปลอดภัยและ safe หลายคนบอกว่าให้ให้ระวังตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากับตัวเองยังไม่เจอเท่าไหร่ นะ โอ้โห คนอย่างเยอะ ดูดิ คิวแบบ เยอะมากเลยอ่ะ นี่จะได้กินกี่โมงวะเนี่ย ทุกคนตอนนี้นะจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะ เพราะว่าปวดหัวมากแบบมึนแบบจะเป็นลมเลยอ่ะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วแล้วแบบว่า ไม่ค่อยยังไม่ได้กินอาหารอะไรเลยหิวมาก จะบอกว่าคนเยอะๆอย่างเงี้ยรอคิวไม่นานเลยตะกี้ยืนประมาณแบบห้านาทีอ่ะก็ได้โต๊ะแล้วแล้วก็พอสั่งกับพนักงานเสร็จปุ๊บใช่ปะสิบนาทีก็ได้เลยนะครับสั่งไปทั้งหมดสามอย่างอันแรกเป็นเพสโต้นะครับเสิร์ฟเป็นแบบ pan อย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบบ signature ของเขาเนาะ พาสต้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่มีชื่อเสียงมากๆเลยของอิตาลี ซึ่งที่มาของพาสต้าเนี่ยมีหลายตำนานมาก บ้างก็ว่านักเดินทางชื่อดังของโลกมาโคโปโลเป็นชาวเวนิส เขาค่อยๆเดินทางมาจากประเทศจีนกลับมายังอิตาลี แล้วก็ได้นำแรงบันดาลใจจากเส้นบะหมี่ของจีน กลับมาประยุกต์จนกลายเป็นเส้นพาสต้า แต่ก็มีอีกตำนานหนึ่งที่บอกว่าเส้นพาสต้าเนี่ยก็กำเนิดขึ้นในอิตาลีนี่แหละ เพราะมีการขุดค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีอารยธรรมอิทัสคัน ว่ามีรูปปั้นบรรพบุรุษชาวอิตาลีคนหนึ่งเขาได้ทำการบดธัญพืชแล้วก็ผสมเส้นพาสต้ามาตั้งนานแล้ว แถมยังปรากฏหลักฐานเป็นเครื่องครัวทำเส้นพาสต้าในรูปแบบต่างๆอีกด้วย ทุกคนคิดว่าควรเชื่อเรื่องไหนดีมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับในปัจจุบันเส้นพาสต้าเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นทรงยาว ทรงกลม ทรงเกลียวนะฮะ อย่างที่เราคุ้นชินหูเนี่ยก็จะเป็นสปาเกตตี้ เฟตตูชินี่ angel hair มักกะโรนีนะฮะ โอเค มา หิวมาก อื้อหือ อร่อยมาก ดีมากเลยอ่ะ เส้นคือแบบกรึบ al dente แล้วหอมชีส หอมเพสโต้ นี่ เป็นหนึ่งในเพสโต้ที่อร่อยที่สุดในชีวิต อร่อยมาก ไม่รู้เพราะหิวหรือว่าอร่อยนะ แต่คิดว่าเพราะมันอร่อยจริงๆ รสชาติแบบถึงมาก เข้มข้น ชอบ texture เส้นของเขามากเลย มันแบบครีมครีมหอมหอม โอ้โห ใครมา Rome ต้องมาร้านนี้ ต่อไปลาซานญ่าดูดีมาก โห หน้าตาคือเอาไปเลยสิบเต็มสิบ มา เดี๋ยวลองกินเลย อืม คืออันเนี้ยเหมือนเขาเอาเนื้อไป smoke อ่ะ มันมีกลิ่นแบบ smoke อืม แต่ว่าชอบเพสโต้มากกว่า คือที่บอกว่าชอบเพสโต้มากกว่าเนี่ย เนื่องจากว่าเราไม่ได้ชินกับรสชาติลาซานญ่าแบบเนี้ย คิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสไตล์แบบ original ของนี่เลย ก็คือมีความไม่จี๊ดจ๊าดของซอสมาก แต่ว่าพวกเส้น พวกเนื้อ พวกชีสอะไรอย่างเงี้ย มันดีหมดเลย เส้นไม่เละ ทุกอย่างดี แต่บอกว่ามาเนี้ยไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์เลย ก็อันนี้เป็นมื้อแรกๆเลยที่สั่งแบบเป็นเนื้อจริงจังอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยไปกินสเต็กที่เมืองฟลอเรนซ์ แต่อันนี้แบบ meatball ลองสั่งมาแบบ sample sample ดู เพราะว่าโต๊ะข้างๆสั่งแล้วมันน่ากินก็เลยสั่งมา อืม อร่อย แบบเนื้อดีมาก แล้วแบบชีสเขาดีมาก หอมชีสมากๆเลยอ่ะ โอ้ เหมือนแบบว่าเขาเอาชีสไปยัดไส้ meatball อ่ะ อร่อย กินกับเพสโต้ สิบเต็มสิบ กินเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเข้าห้องน้ำใช่ปะแล้วก็ค้นพบว่าร้านเขาใหญ่มาก ถ้าเกิดเปรียบเทียบห้องแถวบ้านเราเนาะประมาณ สาม ห้องแถวอะหนึ่งชั้น หนึ่ง มีชั้น สอง แล้วก็มีที่นั่งข้างนอกอีกอะคนเยอะสุดๆ แต่ว่าเขาแบบเสิร์ฟไวมากอะคิดว่าเขาน่าต้องเตรียมแบบทุกอย่างดี operation ดีอะไรอย่างเงี้ย ใครมาก็ไม่ต้องกลัวว่ารอคิวนานนะครับ โอเค ร้านต่อไปมีชื่อว่า Supplizio แล้วร้านเนี้ยดูเหมือนจะเป็น Street Food จริงจังเลยเนี่ยเขาขนาดเขาเขียนว่า Italian Street Food แล้วก็มี Gambero Rosso Street Food สองพันยี่สิบสาม ได้ Sea Trip ได้ Rome ตรงนี้ก็มีแบบ Street Food แล้วก็ Foodie โอ้โหรางวัลเยอะแยะเลยนะเนี่ย เมนูที่นี่ก็คือตามชื่อร้านเลย Supplizio มันคือเหมือนข้าวยัดไส้อะแล้วก็เป็นหน้าต่างๆ แบบหน้า cacio e pepe หน้าคาโบนาร่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทอดอันละ สาม ยูโร ราคาเท่ากันหมด อู้มาแล้ว so quick มาเร็วมากจะบอกว่าทุกร้านที่เนี่ยเขารับบัตรเดบิตหมดเลยนะ แล้วก็บัตรที่น่าใช้ก็คือบัตร ttb all free ใบนี้นะครับ เพราะว่าเห็นได้ชัดเลยที่รูดร้านไอศครีมใช่ไหมที่บอกว่าใช้บัตรเดบิตเนี่ยก็จะราคาถูกกว่าใช้บัตรอื่นๆ เพราะว่าบัตรใบนี้ไม่มีค่ารูด FX สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีประกันอุบัติเหตุให้ สามพัน บาท แบบไม่จำกัดจำนวนครั้ง แล้วก็มีประกันชีวิตให้สูงสุด ยี่สิบ เท่าของเงินฝากไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับ เพียงแค่ฝากเงินไว้วันที่หนึ่งถึงสามสิบ ของเดือนที่ผ่านมาก็จะได้สิทธิ์หมดหนี้เลยนะครับที่นัทพูดมา สามารถสมัครได้นะครับที่แอป ที ที บี Touch หรือว่าที่หน้าสาขาก็ได้ คุ้มมากจริงๆทุกคน ถ้าเดินทางมานะ แนะนำเลยนะ สมัครมาเพราะว่ามันง่ายมันสะดวกไม่ต้องพกเงินเยอะเพราะว่ามานี่ใช่ป่ะสมมติว่าเราโดนฉกเงินแล้วยิ่งยิ่งยุโรปเนี้ยโดนขโมยกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์หายเนี่ยเราสามารถแบบอายัดชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติเราเจอบัตรแล้วก็เอามาปลดอายัดอะแล้วก็ใช้ใหม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้อยู่แล้วว่าบัตรหายก็คืออายัดถาวรไปเลยแล้วก็ออกบัตรใหม่มันก็จะเสี่ยงน้อยกว่า สมมุติเรา พกเงินสดแบบ พันยูโรแบบสามหมื่นสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ อันตรายต่อการขโมยนะครับ โอเค ได้เวลากิน Supplizio ของนัทแล้วสั่งมาทั้งหมด สอง รสชาติ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าอันไหนคืออะไร เดี๋ยวเราหั่นทีละอัน อุ้ยน่ากินมากโอ้ยนี่มันเป็นแบบข้าวยัดไส้ คือร้านเนี้ยรู้ป่ะตอนทำ research อะประมาณสามทุ่มสี่สิบที่บ้านเห็นร้านนี้แล้วคือแบบน้ำลายไหล ทุกคนน้ำลายไหลเหมือนนัทปะ อืม เป็นเหมือนอย่างที่บอกจริงเลยมันคือข้าวยัดไส้ มีมอสซาเรลล่า มีมะเขือเทศ แล้วก็เอาไปทอด ก็เป็น feel แบบ street food ดี รสชาติดีอ่ะ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น cacio e pepe แหวกกันนะ ชีสมาอีกแล้ว นี่ดูไส้ อืมอันนี้คือชีสแบบเลี่ยนมาก คือถ้าเกิดว่าทริปเนี้ยมากินร้านเนี้ยเป็นร้านแรกคือก็คือจะแบบ ว้าวแต่อันเนี้ยมันเป็นร้านทายแล้วใช่ปะเรากินพาสต้า เรากินอะไรที่มันแบบหนักท้องมาเลี่ยนๆมา ก็จะมีความเลี่ยนตามไปนะทุกคน แนะนำว่าให้มากินร้านนี้เป็นร้านแรกๆ ก่อนที่ท้องจะอิ่ม ตอนนี้ร่างกายคือแบบไม่ไหวละ ได้ได้แค่เจลาโต้เท่านั้นอะแบบน้ำๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เรามาถึงร้านสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ มีชื่อว่า Mister ร้อย Tiramisu คำว่า Mister ร้อย Tiramisu เนี่ยมันมีความหมายนะ Mister ก็คือเป็นแบบ Mister ใช่ไหมแบบบุคคล ร้อย Tiramisu แปลว่าที่เนี่ยมี Tiramisu กว่า ร้อย แบบคือเยอะมาก ๆ เลย แล้วเมนูแต่ละแบบเขามีความครีเอทีฟมากเลยนะคือปกติแล้ว Tiramisu มันจะเป็นรสกาแฟรสเดียวใช่ปะแต่ว่าที่นี่คือมีให้คุณแบบร้อยแบบเลย เมนูเขาอะก็จะแบ่งเป็นหมวดแบบคลาสสิก แบบ special Nutella แบบผลไม้แบบ biscotti snacks หรือว่าแอลกอฮอล์ก็มีเหมือนกัน เยอะจนงงอ่ะ จนแบบไม่รู้จะสั่งอะไร เราก็เลยถามเขาว่าอันไหนแบบขายดีอันไหนแนะนำเขาบอกว่าเบอร์เจ็ดเป็นพิสตาชิโอก็เป็นเล็งเอาไว้แหละ ก็เพราะว่าพอเรากินไอติมที่นี่มาใช่ไหมพิสตาชิโอแบบมันอร่อยมาก เราก็เลยอ่ะเอาเบอร์เจ็ดแล้วก็เบอร์ สามสิบเจ็ด เป็นสตรอเบอรี่ banana เป็นอะไรผลไม้หน่อย น่ากินไม่ไหว น่ากินมากๆ ทีรามิสุสตรอเบอรี่ banana อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่กินทีรามิสุแบบที่ไม่ใช่ original flavor ที่เป็นกาแฟอะอืมหอมถั่วมาก ๆ แต่คิดว่า base เขาเหมือน base เขายังเป็นกาแฟอยู่นะ แต่เขาแค่เปลี่ยนท็อปปิ้งอ่ะ อืม คือ base เขาอะยังเป็นกาแฟอยู่นะ แต่ว่าเขาแต่งหน้าเพิ่มด้วยพิสตาชิโอมันก็จะมีความหวานขึ้นมา เป็น feel แบบเหมือนวัยรุ่นกินได้มากขึ้น หรือคนที่แบบรู้สึกว่ากินกาแฟอย่างเดียวมันขมอะอันนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลย อืมพิสตาชิโอเขาจะเป็น paste มาเนาะแล้วก็ top ด้วยแบบถั่วเพิ่มนิดนึงอร่อยเลย ต่อไปเป็นวานิลาสตรอเบอรี่ทุกคนรู้ปะ Tiramisu อ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานเนาะคือคนอิตาลีอ่ะเขาชอบกินกาแฟอยู่แล้วใช่ปะเพื่อให้แบบมีแรงทำงานต่างๆ แล้ว Tiramisu เนี่ยเห็นว่ามีเรื่องเล่าเขาเล่ากันว่าภรรยาเนี่ยอยากจะให้แฟนตัวเองเนี่ยเวลากลับบ้านมาแล้วมีแรงกระปรี้กระเปร่าในการทำการบ้าน เพราะว่าคนอิตาลีไปทำงานข้างนอกมาใช่ไหมกลับมาก็เหนื่อยแล้วดังนั้นภรรยาเนี่ยเขาก็เลยคิดวิธีทำให้สามีเนี่ยเขาตื่นเขาก็เลยเอาขนมเนี่ยมาใส่กาแฟมันก็เลยเกิดเป็น Tiramisu ขึ้นมา อืมอืมอันนี้อร่อย พอมันมีกล้วยกับมันมีสตรอเบอรี่อ่ะยังไงก็อร่อยอ่ะ อืม อืม พอมีกล้วย มีสตรอเบอรี่ อร่อยเลย กล้วยนี่คือดีกับทุกอย่างมันหอม เหมือนเป็นขนมหวานแบบที่แท้ทรูไม่มีกาแฟ <laughs> กาแฟแบบอ่อนมาก อืม ดีดีแนะนำนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริปที่ถ้าพูดตรงๆก็คือมีความเลี่ยนสูงเนาะทั้งแบบพิซซ่า พาสต้า ครีม ขนมหวานก็หนักเจลาโต้อะไรเงี้ย แต่มันก็เต็มไปด้วยแบบความอร่อย แล้วก็ได้ลองอาหารใหม่ๆ แล้วแบบ local จริงๆ ปกติเวลากินอาหารอิตาลีในกรุงเทพในไทยอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบฟิวชั่นอยู่บ้างทำให้รสจัดมากขึ้น เส้นบางอย่างมันก็จะแบบไม่ได้al dente แบบที่กินที่นี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเราได้มา experience รสชาติของ local จริง ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ได้ลองแบบอาหาร ใหม่ ๆ ได้เคยกินแบบทีรามิสุแปลกๆ ครั้งแรกก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วก็จะมีเดินทางไปฟลอเรนซ์แล้วก็ไปมิลาน ไปเลคโคโมด้วย ถ้ามีเวลาก็จะไปซิงคเชอร์ด้วยที่เป็นเมืองที่เขา inspiration ในการถ่ายทำหนังลูก้าเดี๋ยวรอติดตามเลยมิลานนี่น่าจะสนุกนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากให้นัทไปประเทศไหนอีกมาคอมเมนต์กันนะครับ แบบ Street Food แปลกๆ มาคอมเมนต์กันได้เลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปสมัครบัตร ttb all free ก่อนมาตะลุยกินตะลุยเที่ยวต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะว่าบัตรใบนี้ดีจริงๆ เรทถูกไม่มีค่าชาร์จ มีประกันอุบัติเหตุแล้วก็ประกันชีวิตให้ สมัครได้เลยออนไลน์นะครับหรือว่าหน้าสาขาก็ได้ บ๊ายบาย